คำอย่างเงี้ยเลย นะ กินแล้วมันคันหูเวลากินแบบดิบนะแบบบ่สุกนะ สวัสดีค่ะมาพบกับเปียวในช่องโชกุนโชกินมื้อนี้เปียวได้ ก้อยไข่มดแดงพี่น้องครั้งแรกของปีจ้ะไข่ใหญ่ดีค่ะพี่น้องบ่ได้ไปซอยเองเด้ <laughs> ซื้อเพิ่นมาได้ข้าวเหนียวมานำจ้ะ ข้าวเหนียวก็ คุยครับมัน คำแรกแหกมันพี่น้อง ตัวเฮ็ดแบบสุก เอา ลวกน้ำร้อนหน่อยนึงเหรอ กินข้าวน้ำจักหน่อย คำอย่างเงี้ยเลย ขอโทษขออภัยพี่น้องข้างบ้าน บ้านมันติดกัน อร่อยมากแม่ ก้อยเองแซ่บเอง สอนมาพี่น้องไข่ไงดีดี เขาเอิ้นหยังไข่ไข่มันตรงบ่ หยำแตกเปาะๆเลย ใบผักอีเลิศ ห่อใบผักอีเลิศก่อน เปรี้ยวบ่กินแบบดิบไหมล่ะ กินแล้วมันคันหูเวลากินแบบดิบนะแบบบ่สุกนะ ไปตลาด ไปพ้อยาย เราเอามาขาย ซื้อนำเราเบิด ได้มาสี่ถุง เราได้มาขายสี่ถุง ก็ได้มาสามถุง แล้วเราจะเอาซองแล้วบอกว่าซื้อซอยเท่านั้น แบ่งไว้ก้อยให้แม่ ให้แม่กินนำ ถุงหนึ่ง บ่แม่นเส้นผมแล้วจ้ะ อัน อันนี้ใบกล้วย ใบตอง เข้าเบิดแล้ว ว่าแต่มันสิเข้ากับใบผักอีเลิศมันบ่แม่นน่ะ บ่เหมาะกับการกินกับผัก ต้องกินแต่มันเปล่าๆแตกเปาะๆเปาะๆดีค่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง อย่าคำ อืม เขือเทศหวานมาก เขือเทศล้างปาก จ้าอิ่มจ้ามื้อนี้เปรี้ยวก็ได้ก้อยไข่มดแดงแล้วจ้ะ ครั้งแรกของปีแซ่บแซ่บพี่น้องมันมันแตกเปาะๆในปากจ้ะขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้เด้อค่ะคันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเปรี้ยวนำให้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ